แม่ๆ พี่ๆ ดีกว่า อยู่นี่วัยรุ่น 18 <laughs> ผมเดินทางมาจากสกลนครก็มาที่นี่ทุกวันพุธนะครับ ก็อยากรู้เรื่องความรู้ในเรื่องของสุขภาพก็มาที่นี่ได้ ไม่เสียตังค์ครับ เรามีให้ชิมฟรี หรือไม่ก็ไปชิมที่โลตัสสกลนครได้ พากันไปเที่ยวโลตัสสกลนครก็ได้นะครับ เพราะผมจะลงมานี่ทุกวันพุธ ถ้าอยากเดินทางไกลก็มาที่นี่ แต่ตรงนี้มันไม่มีห้องแอร์ไง แต่ก็เป็นของโมบายเขาในสาขาของนครพนม ในส่วนของเรณูนคร เพราะว่าศูนย์กระจายสินค้าจะมีแค่ที่นี่นะครับ สินค้าเราจะไม่มีขายตามตลาดนัดทั่วไป จะต้องซื้อผ่านตัวแทนอย่างคุณทัชดาพร อย่างน้องพร โมบายจิราภา อย่างคุณพี่พร
ค่ะ
เท่านั้นนะครับ อยากได้ก็คือในราคาที่ผมนำเสนอเมื่อกี้เนี่ยมันคุ้มไง ถ้าวันนี้จะซื้อ 250 เนี่ยคุณสะสมได้เลย 20 ห่อ มันจะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะกาแฟนะ มันจะตกอยู่ที่ 190 ก็ลองหารกันดูนะครับ หรือว่าเราสะดวกสามห่ออย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่เราเนาะ แต่ผมจะบอกว่าถ้าเรากินแล้ว วันนี้ถ้าคุณแม่หรือคุณพี่ดี
คุณพี่
เอาคุณพี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวนี้แล้วอร่อยแล้วก็บอกต่อเพื่อนนี้ คุณพี่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวให้ตังค์พี่ไหม
ไม่
ไม่ให้ใช่ไหม แต่ทำไมเราต้องบอกเพื่อนล่ะ ถ้าวันนี้เราได้ทำบุญทำกุศลใช่ไหม ช่วยให้เขาสุขภาพดีขึ้น คือเราทำบุญนะครับ เราไม่มีวิธีไหนที่ดีกว่านี้แล้ว เพราะว่าทุกคนป่วยก็ต้องไปโรงพยาบาล แต่ตัวนี้เราป้องกันไม่ให้เราที่จะป่วย ดีกว่าเราป่วยแล้วไปโรงพยาบาล เพราะว่ามันเป็นการป้องกันนะ ส่วนมากเรารอให้ป่วยก่อนไง จริงๆ ผมอยากบอกว่าโรคภัยไข้เจ็บพวกนี้มันจะสะสมในร่างกายเรา 10 ปีมันถึงจะเกิดการเขาเรียกระเบิดเซลล์พวกเส้นเลือดอ่ะ มันสะสมมาก มันเขาเรียกมันอักเสบ เมื่อมันเกิน 10 ปีแล้วมันจะระเบิดมา แล้วก็บอกว่าอุ้ยไปกินอันนั้นแค่วันเดียวก็เป็นนี่เลย จริงๆ มันไม่ใช่ คุณเป็นมา 10 ปีแล้ว แต่คุณไม่รู้ตัวนะครับ เวลามันระเบิดเนี่ย มะเร็งทำไมต้องรู้จักระยะที่ 3 หนึ่งไปไหนอ่ะ สองไปไหนอ่ะ บางคนสี่ ใช่ไหม
มันไม่รู้สึก
ถูกต้อง แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของโรคเบาหวาน เบาหวานทำไมหมอต้องจ่ายยาไปหาหมอ เวลากินผมเห็นคนที่เป็นเบาหวาน ไม่เคยหายสักที หมอก็เพิ่มยาให้ สุดท้ายก็ล้างไต ฟอกไต ไตวาย สุดท้ายก็ตายไว ทีนี้เราจะได้จากการซื้อซ้ำอย่างไร เมื่อเป็นสมาชิกเนาะ บริษัทจะจ่ายให้รายได้ให้สี่ช่องทางนะครับ สี่ช่องทาง สี่ช่องทางสองแผนนะฮะ แผนที่หนึ่งก็คือ การขายปลีกแล้วก็การแนะนำ วันนี้คุณพี่ขี้เกียจขายแล้ว เอ้ยไม่อยากขาย พี่พรไม่อยากขายแล้ว ไปแนะนำเพื่อนดีกว่า เพื่อนลองกินดูแล้วรู้สึกดีเขาซื้อเป็นสมาชิกเราได้ค่าแนะนำด้วย 400 ถึง 1,000 บาท เดี๋ยวผมจะบอกว่าช่องทางที่หนึ่งคือขายปลีกนะ ขายปลีก เอาวันนี้พี่พรอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ
วันละหมื่นค่ะ
วันละหมื่น วันละหมื่น พี่พรอยากได้วันละหมื่น เมื่อเป็นสมาชิกแล้วเราจะมีวีคอฟฟี่เพื่อสุขภาพนี้ในราคาที่ 190 บาท แต่ขายห้ามต่ำกว่า 260 260 พี่พรจะขายเท่าไหร่ได้เดือนละหมื่น กี่ห่อดี หนึ่งลัง 400
32 30 ลัง
30 ลังฮะ 30 ลังถึงจะได้เดือนละหมื่น 30 ลังก็คือ 3 2 6 600 ถุง พี่พรต้องขายกาแฟ 600 ถุงต่อเดือน นี่รายได้ข้อที่ 1 ถึงจะได้เงิน 10,000 บาท โอเคเนาะ 10,000 บาท แต่รายได้มันไม่อยู่แค่นั้น นี่คือการขายปลีก เมื่อคุณพี่พรขี้เกียจขายแล้วนะ ไปบอกต่อ แนะนำนะครับ การแนะนำเพื่อนให้มาซื้อมากินมารักษาสุขภาพ แนะนำรับ 20% 20% ก็คือวันนี้บริษัทมีหลักการลงทุนอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 ก็คือ Silver เนี่ย Silver ตัวนี้เนี่ยครับ ใช้เงินลงทุน 3,810 บาท แล้วก็ Gold ใช้เงินลงทุน 9,500 ครับ คุณไม่ว่าคุณจะมีเงินเยอะน้อยมากเท่าไหร่ก็ใช้เงินลงทุนแค่นี้นะครับ 9,500 กับ 3,800 แตกต่างยังไง วันนี้เมื่อพี่พรสมัครร่วมเป็นสมาชิกก่อน อันดับแรกเป็นตำแหน่ง S ก็คือจะรับรายได้ไม่เกิน 300,000 บาทต่อเดือน 300,000 บาทยังไงเดี๋ยวผมจะบอกเนาะ แต่ถ้าวันนี้เป็นตำแหน่ง Gold ก็รับ 900,000 บาทต่อเดือนนะ ไม่เกิน 900,000 บาท มันได้ยังไงที่สงสัยแล้วใช่ไหม มันได้ยังไง วันนี้ค่าแนะนำตรงนี้พี่พรเนาะ พี่พรรู้สึกว่าเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทวีซักเซสแล้วไปแนะนำคุณพี่อะไรดีครับ
คุณพี่ไพ คุณแม่หัด
คุณพี่หัด คุณพี่หัด คุณพี่หัดก็ตอบรับว่า เออ มันดีเว้ย กินแล้วรู้สึกแข้งขากระชุ่มกระชวยดีครับ ก็ลงตำแหน่ง Gold ตำแหน่ง Gold นี้เนาะ อันนี้พี่หัด พี่หัด อ่ะ พี่พรก่อน พี่พรแนะนำพี่หัด พี่หัด พี่พรรับไป 1,000 บาทค่าแนะนำ เพราะพี่หัดลงตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดในบริษัท ไม่ว่าจะมีเงิน 10 ล้าน 20 ล้าน ก็ท่านประธานให้ลงแค่นี้เองนะ 9,500 ทำแค่นี้ แต่ 9,500 นี้คุณจะได้สินค้านี้ไปเลือกเอาเลย จะเอาอะไรก็ได้ ขายไม่หมดก็มาคืนโมบาย <laughs> ไม่ใช่คืนผมนะ <laughs> โอเคนะ เข้าใจตามนี้ ก็ถ้าเขาเป็นลง Silver ก็พี่พรไปแนะนำเอา แนะนำคดี แนะนำพี่อะไรนะครับ
พี่สม
พี่สมสุดหล่อที่ทรงผมตั้งๆ นี่หล่อมาก พี่สมอยากร่วมธุรกิจเหมือนกัน เป็นตำแหน่ง Silver ก่อนเว้ย มีตังค์น้อยหรือมีตังค์เยอะ แต่ผมสมมติเนาะ Silver รับไป 400 บาท นี่ค่าแนะนำนะ บริษัทจ่ายให้ทันทีนะ ไม่ใช่ผมนะครับ บริษัทจะจ่ายให้ นี่คือรายได้ข้อที่ 2 เนาะ เข้าใจตามนี้ รายได้ข้อที่ 3 การดูแลทีมงาน เขาจะให้ค่าดูแลทีมงานด้วยนะ นี่เริ่มมีทีมแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราคือทีมเดียวกันหมด เราจะช่วยกันดูแลทีม ได้ 6 ถึง 8% เห็นภาพนี้ไหม เมื่อกี้พี่พรไปแนะนำพี่หัดใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็พี่พรไปแนะนำ
พี่สม
พี่สม สองฝั่งนี้เขาจะมีคะแนน ทำไมถึงธุรกิจนี้ต้องมีคะแนน เขาจะมาแลกเป็นเงินให้เรา ตัวนี้จะเป็นคะแนน 5,000 บาท 5,000 PV นะ ตัวนี้จะเป็น 2,000 PV 2,000 หรือ 3,000 น้องพลอย
2,000
2,000 ลองเอา 2,000 มาหารกับ 6% ตรงนี้ ค่าดูแลทีมเนี่ย หลัง 5 ทุ่ม 125 บาทใช่ไหม
ค่ะ
จะได้ 125 บาท 125 บาทบวก 1,400 วันนี้คุณพี่พรทำงาน 1,400 ค่าแนะนำไม่ได้ขายนะครับ นี่ไม่เกี่ยวกับการขาย ก็หลัง 5 ทุ่มเขาจะตัดเงินเข้าก็จะเป็น 1,525 บาทนะครับ รับไปตรงนี้ ในคืนนั้นวันหนึ่งนะครับ มีแนะนำสองคนเนาะ
วันเดียว
ยังไม่บวกว่าขายได้เดือนละ 600 นะ แล้วมาดูรายได้ข้อนี้ทีนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ
เงินอยู่ในอันเซอร์
รายได้ข้อนี้แผนที่ 2 นะครับ แผนที่ 2 เขาเรียกว่า ซื้อซ้ำ 10 ชั้นลึก ใครที่รู้จักธุรกิจเครือข่ายจะเข้าใจดีเนาะ ซื้อซ้ำ 12 ชั้นลึก 12 ชั้นลึกเลยนะครับ ได้ยังไง ชั้นที่ 1 20% ชั้นที่ 1 นับตัวเรา ชั้นที่ 2 10% ชั้นที่ 3 10% ชั้นที่ 4 5% ชั้นที่ 6 5% ชั้นที่ 7 8 9 ก็ไล่ตามลำดับไป แต่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูสามชั้นใช่ไหม ตัวเรา วันนี้คุณพี่พรถ้าเห็นภาพพรเป็นโกแล้วเนาะ คุณพรได้เปิดสาขา 10 สาขา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 สาขานี้ กินใช้กาแฟผมให้ ถ้าขายก็คือวันละ 3 ถุงนะครับ พี่พรน่าจะรู้จักเกินนี้ วันละ 3 ถุง คนที่ไปแนะนำอย่างเช่นพี่หัดแล้วก็พี่ชมเนาะ ใช่ไหม 10 คน ผมนับให้เลย 10 คน 10 คนนี้ตีกลมๆ ขายกาแฟหรือกินกาแฟวันละ 3 ห่อ ตีกลมๆ สาขาหนึ่งต่อเดือนก็ 30 ถุงใช่ไหม
ต่อวัน
ต่อวัน 30 ถุงต่อวันใช่ไหม
ใช่
โอเค ตีให้สาขาละ 100 ถุงก็แล้วกัน ชั้นนี้ 100 ถุง ชั้นนี้จะเกิดการซื้อซ้ำอยู่ 1,000 ถุง ได้จากไหน 1,000 ถุงคูณ 10% ตัวเราเองเนี่ยไปซื้อหนึ่งลัง หนึ่งลังก็จะมี 20 ถุง บริษัทคืนให้ 400 บาท พี่พรรับไป 400 บาทแล้ว ซื้อซ้ำนะ เหมือนที่ผมบอกว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ แล้วเราบอกแนะนำ เราไม่ได้ค่าแนะนำไง แต่ทีนี้เมื่อเราเป็นสมาชิกมันคุ้มกว่า แล้วเรามาซื้อครั้งต่อไป ถ้าเรากินดี เราแนะนำเพื่อน เพื่อนก็อยากกินด้วย เราก็ขายปลีกไป 260 บาท เราก็จะมีกำไร 90 บาท 70 บาทใช่ไหม มีกำไร 70 บาท ถ้าวันนี้เราอยากได้เงิน 700 เราก็ขาย 10 ห่อ
10 ห่อต่อวัน
ถ้าอยากเงิน 300 เราก็ขาย 5 ห่อ คือไม่ต้องไปปลูก ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องอะไร แค่เป็นสมาชิกในหลักพันก็เอาสินค้านี้ไปนำเสนอได้เลย เราไม่ต้องเหนื่อยครับ ไม่ต้องไปปลูกเอง ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ลุงครับ ลุง พี่ชื่ออะไรครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแถวครับ บัวแถวครับ
พี่แถว พี่แถวไปหาหอยหาปู พี่ถอยใช้แรงเยอะไหมครับ เห็นไหม เราก็ต้องมาขายอีกเหมือนเดิมใช่ไหม แต่บริษัทเราดีอย่างหนึ่ง ไปเอารับสินค้ามาเลยที่สาขาโลตัสหรือมาเอาที่โมบายก็เพื่อน เฮ้ย เอากาแฟมาชิมแน่ เฮากะเอาไปส่งเขาเลย กำไร 60 บาท ถ้าอยากได้ 500 เอาขายจะคอก็ตามนั้นครับ คุณจะทำเงินเดือนให้ตัวเองก็ได้เดือนละ 15,000 20,000 ทำได้หมด อยู่ที่ยอดขายตรงนี้ เหมือน โอ้ย หลงชื่อ พี่แถว เหมือนพี่แถวไปขายปู แต่พี่แถวต้องไปขุด แต่ตรงนี้ผมไม่ให้พี่แถวไปขุด พี่แถวก็มารับตรงนี้ไปได้เลยเนาะ ตามนั้น แล้วมันได้ยังไงทีนี้ ชั้นนี้จะเกิดการซื้อซ้ำ เราได้นะครับ เนี่ย คุณพรยัง 10 บาทนะ เองไม่นะ สาขาพี่หัด สาขาพี่ชม สาขาพี่แถว แนะนำมา 10 คน แล้วมันจะเกิด 1,000 ถุง 1,000 ถุงคูณ 10 ได้เงินเท่าไหร่นะ
หมื่น
10,000 บาท เราไม่ได้ขายเองใช่ไหม
ใช่
บริษัทจ่าย 10,000 บาท แล้วพี่แถวนี่เห็นพี่พรได้ตังค์ก็อยากทำด้วย ไปทำเหมือนกันนี่ เปิดสาขา 10 สาขาเหมือนกัน ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ 3 เนี่ย ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 2 ผมเขียนแค่ชั้น จะเกิดการซื้อซ้ำกาแฟอยู่ที่ 10,000 ห่อ 1,000 ห่อใช่ไหม 10,000 ห่ออะ 10,000 ห่อก็คือ 1,000 สาขา ตัวนี้ 100 สาขา พี่พรรับไป 10 บาทอีก คูณเท่ากับเท่าไหร่ 100,000 ได้แล้วครับ 100,000 บาทเดือนนี้ ก็ทำอย่างนี้ตามแพทเทิร์นนี้ครับ ไม่ได้ยาก ทำแค่นี้ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 แต่มันยังมี 4 5 ถึง 12 ชั้นลึก ผมเขียนให้ดูสามชั้น ก็แค่นี้ เงินเขาซื้อเขาทำเราได้ ถ้าเราซื้อเองเรารับไป 20% เท่ากับห่อนี้ไปซื้อซ้ำครั้งต่อไปได้ 20 บาท ตัวนี้ได้ 40 บาท ตัวนี้ก็ได้ 40 บาท จะมีตัวหนึ่งได้ 25 บาท แค่นี้สินค้ามีแค่สี่ตัวแค่นี้ครับ
ได้คืนหมดทุกตัว
ครับ เมื่อเป็นสมาชิกแล้ว เราไม่จะขายเราก็ไปแนะนำ ก็รับ 1,000 กับ 400 ไปบอกต่อ ไปบอกเพื่อน นี่เพื่อนลองกินดูนี่ ซื้อไปนี่ 1,000 2,000 ถ้าเขาไม่เป็นสมาชิกเราก็ขายราคาปกติให้เขาแค่นั้น ถ้าเขาพร้อมจ่าย 250 60 เราก็ลดให้สองคู่ 500 ครับ เพราะว่าบริษัทเขามีกฎเกณฑ์กำหนดให้ขายไม่ต่ำกว่า 250 ใครขายต่ำกว่านี้ก็คือตัดรหัส อันนั้นคือมาตรฐานของบริษัทเขาเนาะ เห็นภาพยังครับ อยากได้ตังค์แล้วเนอะ พี่แถว ไม่ต้องไปปลูก ไม่ต้องไปขุด ทำคู่กันกับขายปูเลยพี่ มีใครสงสัยอะไรไหม พอจะถามมาตรงไหน
ได้เลยนะคะ เข้าใจแล้วเข้าใจเป็น
แสดงว่าสุดยอดเพราะว่าผมให้เห็น pattern ว่าสี่ชั้น
ค่ะ
สี่ชั้นรายได้สี่ช่องทางเนี่ยครับ ก็คือสามารถที่จะขายแล้วก็มาซื้อซ้ำได้ เราอยากขายเราก็บอกต่อเขาไปลงแล้ว เราก็ได้ค่าเนี่ยมันง่ายมากแค่นี้จริงๆ แล้วเราก็จะ
เคยขายยา
ครับผม
หมอเสิงเคยไป
โอ้ถ้าเคยไปนั่นง่ายเลยครับพี่
สุดยอดยายนะไปผู้ไป
ครับ
เออ
อบรมเมืองนครสกลสกล
เออ
แต่ของเราให้ทำเป็นทีมเราจะไม่ให้ทำคนเดียว
ทำเป็นทีม
ครับ แต่เป็นทีมมาช่วยกันตรงนี้ ไม่เข้าใจก็คือมาเรียนรู้ตรงนี้
บ่ได้คือหมอเสงหมอเสงหันเราจะรวยเราจะ
แจกรวยอย่าง
ไปหมด
เราจะ
แจกรวยอย่าง
อย่างเดียว
จักรวยอย่าง
แจกรวยอย่างรวยแบบ
ไม่แต่ที่รวย
พูดแบบรวยแต่ไม่เข้าใจ
แต่เราน่ะได้แค่สี่ช่องทางนะพี่พร แต่ถ้าเป็น mobile จะได้ห้าช่องทาง
อันนี้
เป็นโมบายเลย
ห้าช่องทางสินค้า ไปคืนได้ ถ้าเราขี้เกียจทำบริษัทคืนเงินให้เอาสินค้าไปให้เขาเรากลับมา คือบริษัทการันตีวันนี้คุณจะเป็น Gold หรือ Silver ก็การันตีคุณหมด โอ้ยขี้เกียจขายขายไม่หมดเอามาคืน คุณพี่จิราพาก็รับคืน
ซื้อคืน
ให้ครับ
ไม่มีความเสี่ยงกับการจะหลุบเลย
แล้วบริษัทออกโปรโมชั่นมาทับมาเกทับให้กับ
ไม่หลุด
นักธุรกิจทุกคน ทุกคนได้สิทธิ์เท่าเทียมกันคือลงทุนแค่นี้ครับ 3,810 บาทกับ 9,500 แค่นี้ไม่มีจะเกินนี้ครับ
แม่นไผสิตาขายต่ำกว่าหันกับบ่ได้
บ่ได้
ครับเขาจะช่วยดูแล แล้วก็สาขาของเราจะเปิดอยู่ที่โลตัสตลอด
อืม
จะไปหาซื้อตามท้องตลาดไม่มีนอกจากตัวแทน
ไม่มี ตัวนี้นะ
จริงๆ ผมไม่ได้โฆษณาเรื่องตังถังเช่าตังถังเช่าที่มาใส่ในนี้คือกิโลละ900,000กว่าบาท แค่ตังถังเช่าตัวเดียวนะทำไมต้องมาจากทิเบต เพราะว่าทิเบตมันคุณภาพสูง บ้านเรามันเลี้ยงเอามันไม่กี่ปีมันไม่ดีหรอก
อืม
แต่ถ้าเขาสั่งมาจากนู้นมันเป็นสาร
เห็นไหมอันที่เขาเลี้ยงเห็ด
ของมันดีไง
ถังเช่าเข็มทองนะเขาตั้งอ่ะนะ
ถูกต้องเขาเลี้ยงเอามันมีชื่อ
แต่ของเรามันของธรรมชาติ อืม
นี่ครับเรื่องเราจะเริ่มต้นธุรกิจแบบไหน
โอ้ยตีไก่
ธุรกิจ ถ้าจะซื้อกินธรรมดาก็ซื้อเป็นห่อเป็นซองไปก็ได้
แม่ อืม
ถ้ายังไม่เชื่อสินค้า
เอาบอลน้ำหอมเลย
แต่ผมอยากให้ลองก่อน
ก็จะน้ำหอม
สมมติว่าเราซื้อ3,800
เอาอีกบ่
3,800
จัดชุดไปเลย
จัดชุดให้ดูหน่อยจิรภา
มันเราอ่าน
สมมตินะ
คุณจิรภาจัดชุด3,800ดูซิมีอะไร
3,800 7422
เอามาเอาของมาโชว์เอาของมาโชว์ครับ
เออเดี๋ยวเอาน้ำฮ้อนเนี่ยเอ้ยเพิ่นไปอันนั้นเอ้ยเพิ่นสิกินน้ำฮ้อนเดี๋ยวจะเอา
เลยเดี๋ยวจะมีชุดหนึ่งออกมาให้
จัดชุดเลยครับ
สมมตินะ
โอเคค่ะ